บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สิบสี่ ล้านสิทธิ์ทั่วประเทศไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดเลยนะคะ และนอกจากนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เรารู้จักนี่แหละค่ะ จะมีการเติมเงินแบบไม่ต้องลงทะเบียนภายในระยะเวลา สอง เดือน คือเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจ่าย สอง เดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้จ่าย หลายคนอยากรู้ว่าแลกเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่ วันนี้นันมีคำตอบและซื้ออะไรได้บ้าง วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมด้วยเช่นกัน และความพร้อมค่ะในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระทรวงการคลังเตรียมที่จะปรับหลักเกณฑ์ใหม่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ดึงคนที่จนจริงๆเข้าสู่ระบบนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม สอง เรื่องเด่นประเด็นหลักบัตรคนจนรับแบบจุกๆไม่มีสะดุดติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่ใช่โครงการคนละครึ่งนะ รัฐบาลโดยทางกระทรวงการคลังจะเติมเงินให้ สอง เดือนค่ะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทในการใช้จ่าย หมายความว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ สามร้อย บาทก็จะถูกโอนตรงให้อีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ และไม่สามารถถอนเป็นเงินสดแลกเป็นเงินสดได้ เคยซื้ออะไรใช้อย่างไรก็ใช้แบบนั้นเหมือนเดิมตามปกติค่ะ และในเดือนธันวาคมวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เช่นเดียวกันเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐร่วมแสดงความยินดีด้วยทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนรายเก่าที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะแต่ก็มีข่าวในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกมา ซึ่งจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ และที่สำคัญเพื่อที่จะดึงคนที่จนจริงๆเข้าสู่ระบบในการกระตุ้นเศรษฐกิจตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลเตรียมที่จะลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เป็นการยืนยันจากคุณลวรณแสงสนิทนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังค่ะ กล่าวว่าสำหรับกรอบระยะเวลาใหม่ในการเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ องพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทางกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ทั้งหมดสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ความเหมาะสมมากขึ้นแต่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน สิบสี่ ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รัฐบาลเขาจะนำรายชื่อของท่านที่อยู่ในระบบอยู่แล้วไปคัดกรองใหม่ บางคนอาจจะมีในเรื่องของประกันสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการรักษาสิทธิพยาบาลนะคะ หรือว่ารับราชการอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะโดนตัดสิทธิ์ตรงนี้ออกไป หรือในเกณฑ์ของกรณีที่เป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คุณผู้ชมที่เป็นในส่วนของการถือครองทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินต่างๆ รวมไปถึงการมีเงินได้นะคะ ก็อาจจะนำมาพิจารณาในกลุ่มเดิมที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วขณะที่ทางกระทรวงการคลังตอนนี้กำลังพัฒนาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่น แต่ในส่วนของบัตรคนจนปีหน้าได้ลงทะเบียนกันแบบทั่วหน้าแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ท่านปลัดกระทรวงการคลังก็ยืนยันแล้วนะคะ ส่วนเงื่อนไขจะมีการปรับหลักเกณฑ์ค่ะคุณผู้ชม แต่จะมีการปรับหลักเกณฑ์เยอะหรือน้อยหรือมากอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอติดตาม แต่ที่แน่หลักเกณฑ์ที่มีการอ้างอิงก่อนหน้านี้ ก็จะมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะ หรือรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยเช่นกัน ทรัพย์สินทางการเงิน เงินฝากสลากพันธบัตรไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ รวมไปถึงไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ผู้ใดที่สนใจนะคะ สามารถเตรียมความพร้อมรอการประกาศจากทางกระทรวงการคลังสำหรับเกณฑ์ใหม่ในการรับสิทธิ์ผ่านการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะ ไหนใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ